เอา สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันที่ 2 ของการเกี่ยว อยู่ที่บ้านจะรวยครับ ตาล จารย์ออด ฮะ ถอยมาอีกเหรอ ถอยมาอีก อ๋อ รถ ข้าวล้มไม่กลัวครับ กลัวน้ำ กลัวจมน้ำ ดูบันไดคุณปู่ครับ เอา เป็นไร ดู อย่างเท่อะ คุณปู่อย่างเท่เลยอะ เฮ้ย ฮะ หมดแล้ว ไปเลย ผมยังไม่กล้ากลับขึ้นสักทีไหม โอ้ เบาเบาเบานี่นี่ช่วงนี้เลยช่วงเสียวเลยนี่ อันนี้แหละนี่แหละนี่แหละนี่แหละ ปึ๊บ บันไดนี่ยกขึ้นไหมบันไดอ่ะ บันไดไหม โอ้ยน้ำมันไฮดรอลิกตั้งกิโลนึงไหม ลืมไว้อยู่บ้านไหนน่าอยู่ที่ประคำ เอ้าเติมแล้วบ่ พอพอพอ เอาเชฟ โอ้ ไม่เจอกันตั้งนานเลย สบายดีไหม ฮะ สบายดีป่ะ ได้เมียหรือยัง ตอนไหนจะได้ ฮะ
หาเลยเถอะ
เย้ หาเร็วเท อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
40
ฮะ เท่าไหร่นะ
ปีนึง
41รุ่นพี่วุฒิบ่ อู้นี่พี่เชฟครับ แกนี่ ครองโสดอย่างนี้เลยแกไม่ยอมเอาเมียเลยไม่รู้เป็นไร เป็นไรไม่เอาเมีย
มาทำไมเกะกะ
ฮะ
เกะกะ
เกะกะ เกะกะ
เกี่ยวไหนนี่
ฮะ พี่เกียวอยู่นี่อยู่คลองยายน้อย ทุกวันนี้อยู่กับใคร
อยู่คนเดียวเนาะ
อยู่ที่ไหน
บ้าน
บ้านไหน เอาเมียได้แล้ว
ทำไม
อยู่ทำไมตัวคนเดียวนี่
ไม่สนุก
ฮะ
ไม่ได้หรอกมันสนุกค่ะ
มีเมียมันสนุกดี เคยมีหรือยัง
กิน
ฮะ
เอ้ยบ้านจาน
<laughs> เสียแชมป์ โอ้สเกแชมป์ไหม ยืมน้ำมันหน่อยดิ ฮะ เอาหน่อย เจ้าหนา ฮะ
จอน้องบองชื้น
ตรา
เดือดร้อน
สถนอล มันตีรถทำไมเนี่ย รถทำไม รถจะโดดนะ
นี่
ประใจ นาตีทำไม
บองวด
ฮะ
เนี่ยบองวดนะ
เนี่ยว่างวดอ่ะ งวดไปนานเนี่ย
อยู่ภายใต้
ขั้นน่ะ โรคอะไร
เด้ง
อ๋อ ไป เสียแชมป์ เอา โอ้ขึ้นเรียบร้อยแล้วสงสัยไปกินข้าวก่อนดินี่ เดี๋ยวต้องเอาไอ้ไข่เต่าออกก่อน โอ้ดูได้นี่หมอตาลเอ้ย เต่ามันขึ้นมาไข่อยู่นี่วะ พูดน่ะ <laughs> โอ้ ไข่ใหญ่ซะด้วย เออ นี่ ปะโท นี่ ไม่งั้นนี่ ฝาครอบผมเนี่ยจะหลุดหายครับ เอา ดูครับเยอะแค่ไหนเอา อันนี้เอาได้ไงนี่ เอาออกไม่ได้อันหนึ่งครับมันใหญ่เกินครับ <laughs> โอ้เอาออกไม่ได้ครับ ฝั่งนี้ก็มีนี่ เต็มเลยนี่ โอ้โห นี่ นี่ออกไม่ได้ไม่หมดหรอก <laughs> ฮะ เออ ดินเหนียวมันเข้าไปครับ มันเข้าไปทีนี้ผมล้างมันนั้นมันเปียกพอมันเปียกปุ๊บเวลาขับไปมันเล่นตัวปึ๊บปึ๊บมันหมุนได้มันก็เลยเป็นกลมๆ ฝั่งนี้มีไหม โอ้ฝั่งนี้ก็มีนี่ เออ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ ออกได้ไงวะเนี่ย ว้าตัวนี้ฟิตเลยไหม เฮ้ย ไม่ออกว่ะ โอ้ ตัวนี้ไม่ออก ห้า <coughs> หก อู้ มีแต่ก้อนใหญ่ๆ เลยไหม ตาย เจ็ด อันนี้ก้อนใหญ่เอาออกไม่ได้เลยครับ ทำไงดีวะ ต้องเอาเจมาคลายน็อตนี้ออก แต่เดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งไปเดี๋ยวมันก็เบนซ์มันน่าจะแตก มันน่าจะเหลือเล็กลงอยู่ โอ้โห ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ เอา เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกท่าน คลิปนี้ก็ลาทุกท่านเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ